ลูกขอทาน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพายค่ะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับห้า วันนี้พายก็จะมาเล่าเรื่องครอบครัวของฉันค่ะ พ่อของหนูเป็นนักดนตรีค่ะ ทุกๆครั้งที่พ่อจับไมค์ร้องเพลงอยู่บนเวที พ่อหนูดูเท่มากเลย พ่อเป็นผู้ที่สร้างความสุขให้กับทุกๆคนค่ะ ส่วนแม่ของหนูก็เป็นศิลปินเช่นกันค่ะ พ่อเป็นคนที่รักแม่มาก แม่เปรียบเสมือนหัวใจของพ่อค่ะ
ผมร้องเพลงอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็ตั้งแต่อายุประมาณ สามสิบ สามสิบ ต้นๆ เป็นร้านที่ว่าดังมากในจังหวัดนราธิวาสใครๆก็รู้จัก ทำอยู่ประมาณสิบกว่าปีนะครับ รายได้ดีทำดีเลยแหละนะ แต่มันก็อย่างว่านะครับในช่วงวัยรุ่นได้มาก็ไม่เหลือ เพราะว่าอยู่ในสังคมเพื่อนฝูงเที่ยวเตะได้มาก็ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยไปหน่อยนะ พอได้มาเจอคุณจันทิมานะครับภรรยาปัจจุบันนะ เราก็ตกลงกันว่าจะกลับมาอยู่ที่นาทับตำบลนาทับอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา
ตำบลนาทับเป็นหมู่บ้านเล็กๆในอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นบ้านเกิดของหนูเองค่ะ ทุกคนที่นี่ส่วนใหญ่ทำอาชีพประมงพื้นบ้าน ไม่มีใครร่ำรวยไปกว่าใคร ทุกคนใช้ชีวิตเรียบง่าย เท่าเทียมกันหมด เมื่อปีก่อน หนูยังได้เจอนักท่องเที่ยว และยังได้เจอเพื่อนๆที่โรงเรียนอยู่บ้างแต่มาปีนี้
คนเรามาตกงานตอนแก่นี่มันเครียดนะคะ ใครจะไปคิดว่ามาตกงานตอนแก่นี่ล่ะ แต่เนาะก็สงสารพี่เขานี่แหละ ทำไงได้ เขาเป็นเสาหลักของครอบครัว ก็ต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวและที่สำคัญนะ หัวใจของพี่เขาเนี่ย คืออยู่ที่ลูกค่ะ พอร้านอาหารปิดนะคะ พี่เขาไม่มีงานทำไม่มีรายได้ อะไรก็ตามงานอะไรก็ตาม ที่พอที่จะมีรายได้ พี่เขาทำทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อที่จะให้มีรายได้เข้ามาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูก
คุณผู้ชมคะนักดนตรีที่ตกงานหลายคนนะคะในช่วงนี้แห่กันไปขอบัตรแสดงความสามารถจากพม.ค่ะหวังใช้หารายได้และดนตรีเปิดหมวกในพื้นที่สาธารณะหลังสถานบันเทิงถูกสั่งปิดเพราะพิษโควิด สิบเก้า ค่ะ
ตอนที่พี่เขาไปร้องเพลงเปิดหมวกอะนะคะ ลูกเขาไม่รู้หรอก
คนไทยเนี่ยเจอปัญหาความท้าทายในด้านเศรษฐกิจในมุมไหนบ้าง ด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของปัญหาหนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งคือโอกาสที่จะถูกปลดออกจากงานครับ
อายุอย่างผมนะครับ ห้าสิบกว่าแล้วเนี่ย ก็มันลำบากในเรื่องที่จะไปทำงานออกทำงานหรือว่าไปสมัครงานก็ยากลำบากแต่คนเราก็ต้อง ดิ้นรน ทำมาหากินนะครับเพื่อครอบครัว เพื่อลูกเมียนะครับ ผมก็วิชาของผมที่มีอยู่ ไม่อยากจะโชว์ไม่อยากโอ้อวดว่า เก่ง อะไรทั้งสิ้นนะแต่ที่ผมทำเพราะว่าเพื่อเงิน
ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคน สับสน หลายความ บางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย
คืนนั้นหลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่จันก็ เก็บครัวตามปกตินะคะ แล้วได้ยินเสียงแปลกๆ
พี่เป็นอะไร พี่ พี่ พี่เป็นอะไร พี่ไปไปไปโรงพยาบาลพี่ลุกขึ้นลุกขึ้นค่ะ
พี่ก็บอกว่า
ขึ้นเร็ว
พี่หายใจเข้าไม่ได้น้องพี่หายใจ
ค่อยค่อย
ไม่ออกน้อง
พี่เป็นอะไรแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะพี่
ก็ตั้งสติ พยายามประคับประคองพี่เขา
พี่แป๊บหนึ่ง
คว้ากุญแจรถยนต์
พี่แป๊บหนึ่งค่ะ พี่แป๊บหนึ่ง เออพี่แป๊บเดียวนะโอเคโอเคโอเคถึงรถแล้วถึงรถแล้วพี่ถึงรถแล้วค่ะ พี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆพี่ไหวนะพี่ไหวนะตอนนี้เดียวนิดเดียวพี่พี่นิดเดียวค่ะ เอาพี่ขึ้นรถก่อนนิดเดียวนิดเดียวโอเคโอเคโอเคขยับนิดนึงนะพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ โอเค
มือขวาจับพวงมาลัย มือซ้ายเข้าเกียร์ ก็หันไปดูพี่เขา มือก็หันไปจับพี่เขาแล้วก็มาเข้าเกียร์ ทำอยู่อย่างนั้นจนตลอดเส้นทาง สติเราก็ยังมีตรงที่ว่า เออเราต้องมองซ้ายมองขวาก่อนเนาะแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินเพื่อไปให้ถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด เมื่อพี่ดลถึงมือหมอ ภาพที่เราเห็น เป็นภาพที่พี่เขา กำลังหมดลมหายใจ เราทำได้ เพียงแต่ร้องขอ วิงวอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนโลกใบนี้ เวลานี้ ขณะนี้ สิ่งที่ทำได้ก็คือขอ ขอเอาความดีทั้งหมดที่เรามี ขอแลกกับชีวิตพี่ดล
ลูก พ่อปอดแตก
เสียงแม่ดังมาจากปลายสาย หนูทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ นี่คือมรสุมครั้งแรก ที่หนูได้เจอในชีวิต แม่เล่าให้หนูฟังว่า ชีวิตพ่อ ไม่มีจุดหมายเลยค่ะ ไม่มีเส้นชัย แต่พ่อเปลี่ยนไป เมื่อได้เห็นหน้าหนูครั้งแรก เมื่อหนูโตขึ้น หนูได้เรียนโรงเรียนที่ดีที่สุด ได้กินอาหารที่ดีที่สุด ได้ใช้ชีวิตที่ดีที่สุด เท่าที่พ่อกับแม่ จะทำให้หนูได้ เพื่อหนู ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ จนชั่วชีวิต โหยหาความรักไม่เคยพอ อยากอยู่เคียงข้างเธออย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา
ยินดีด้วยนะคะ คุณออมเงินกับเรามาครบรอบ สิบ ปี เท่ากับวันครบรอบ สิบ ปีของกอชพอดีเลยค่ะ ปีนี้คุณมีเงินเก็บทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้า บาทกับ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ฝากแสดงความยินดีกับลูกสาวของคุณด้วยค่ะ มีเงินเก็บตั้งแต่เด็กเลย
หนูอยากจะบอกกับคุณครู และเพื่อนๆทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้อยู่ว่า ไม่ว่าพ่อหนูจะเป็นยังไง ใครจะมองพ่อหนูยังไง แต่พ่อก็คือคนที่หนูรักมากที่สุด วันนี้หนูพูดได้เต็มปากเลยว่า พ่อของหนูเป็นนักร้อง และเป็นนักร้องเปิดหมวก ที่ร้องเพลงเพราะมากที่สุดในโลก วันนี้เป็นวันที่หนูอายุครบ สิบแปด ปี หนูขอใช้เงินที่พ่อได้เก็บออม เพื่อเป็นทุนการศึกษาของหนู มาใช้ในการรักษาพ่อ เพื่อวันพรุ่งนี้ พ่อจะได้กลับมาร้องเพลง ให้หนูฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พักกายพักใจ หลับตาฝันดีรักเอ่ยรักพี่เข้าใจถึงกัน
พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักพี่เข้าใจถึงกัน
การออม ไม่ใช่เพียงแค่การเก็บสะสมเงิน แต่การออมคือการเก็บสะสมทุนอนาคตของคนที่คุณรัก